สาระน่ารู้ Cooler Master
พี่อ๋องครับมีลูกค้าถามนะครับว่าตอนนี้ heatsink ของ cooler เนี่ยมีรุ่นไหนบ้างครับแล้วมันต่างกันยังไงบ้างครับ
โอเค ถ้าเราจะแยกย่อยในชื่อรุ่นเนี่ยคงมีชื่อรุ่นมากมายนะครับ แต่รุ่นที่ ได้รับความนิยมมาตลอดกาลมีชื่อรุ่นว่า Hyper นะครับ ใครที่ได้ยินชื่อคำว่า Hyper 212 Hyper 612 Hyper กี่ Hyper ก็แล้วแต่ ซึ่งมั่นใจได้ว่าคุณภาพของทาง Coolermaster ในซีรีส์ Hyper เนี่ยดีแน่นอน รวมถึงทั้ง MA Series MA Series MA ย่อมาจากอะไร Master Air ก็คือเป็นซีรีส์ที่สูงขึ้นไปจากตัว Hyper อีก step หนึ่งทีนี้เรามาดูใน physical ของทางตัว Cooling ก่อนนะครับ ถ้าดูมองด้วยตาเปล่าเราก็จะเห็นว่าโอเคมี4 heat pipe 6 heat pipe 8 heat pipe 4 heat pipe 2 พัดลม 6 heat pipe 1 พัดลม 6 heat pipe 2 พัดลม 8 heat pipe 1 พัดลม 8 heat pipe 2 พัดลม และก็สามารถอัปเกรดได้ถึง 3 พัดลมด้วยก็มี เรามีอุปกรณ์เสริมขา bracket ตรงนี้ถ้าอยากจะเพิ่มเติม รวมถึงชั้นฟินนะครับ ฟินอลูมิเนียมที่ใส่เข้ามาในแต่ละรุ่น ว่ามีความถี่ความบางขนาดไหน ซึ่งก็มีผลในการระบายความร้อนเช่นกัน รวมถึง heat pipe มีนอกจากมี 4 heat pipe 6 heat pipe 8 heat pipe เรายังมี direct contact heat pipe แล้วก็ non direct contact heat pipe ซึ่งรายละเอียดเหล่านี้สามารถติดตามชมได้ในคลิปต่อไปที่จะเจาะลึกในส่วนของตัว direct contact non direct contact หรือแม้แต่ตัว heat pipe เองระหว่างตัว Hyper Series กับ MA Series เนี่ย heat pipe มีความแตกต่างกันยังไงนะครับซึ่งมันมีผลต่อ performance ของตัว sink แน่นอน นอกจากในเรื่องของ heat pipe แล้วเนี่ย เรายังมองถึงในเรื่องของความสวยงาม นะครับเรามี4 heat pipe 1 พัดลม 2 พัดลม ตัวพัดลมเองในแต่ละซีรีส์ก็ต่างกันนะครับจะใช้พัดลมธรรมดา หรือว่าจะเป็นพัดลมตัวที่ advance ขึ้นมาอีก อย่างเช่นพัดลมธรรมดาก็จะเป็นตัว Secure Flow หรือขยับขึ้นมาก็จะเป็นตัว Halo ซึ่งให้ไฟเอฟเฟกที่ต่างกัน หรือจะเป็นตัวท็อปสุดของเราก็เป็นใช้พัดลมตัว Mobilis ซึ่งเน้น performance อย่างเดียวเลย ก็จะให้ performance ในการระบายความร้อนที่ต่างกัน หน้าตาก็ต่างกัน ความสวยงามก็ต่างกันนะครับ มีทั้ง sink อลูมิเนียมสีขาว สีดำแตกต่างกันไป ก็อยู่ที่ลูกค้าจะเลือก mix and match ระหว่าง component อื่นที่อยู่ในตัวเครื่องของลูกค้าเอง ใครใช้เมนบอร์ดสีขาวก็อาจจะเคสขาว ใครใช้เมนบอร์ดดำก็ใช้ sink ดำ บางคนไม่ชอบไฟก็เลือก sink ตัวที่ไม่มีไฟ ใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของทาง Cooler Master ก็สามารถคลิกเข้ามาใน Facebook Fanpage ของทาง Cooler Master Thailand ได้นะครับ เราจะมีน้องๆแอดมินคอยตอบคำถามเชิงลึก รวมถึงบางครั้งเราอาจจะมีผลการทดสอบให้เห็นเป็นรูปธรรมเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ลองเข้ามาติดต่อสอบถามกันในเพจได้ ฝากกด Subscribe Like Share ในช่อง YouTube ของทาง Cooler Master ด้วย นะครับผม
สาระน่ารู้ Cooler Master